สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูการทำขนมเทียนไส้เค็มสูตรโบราณของมะแม่กันค่ะ เริ่มจากการเตรียมแป้งนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเหนียวดำครึ่งกิโลกรัม แป้งข้าวเหนียวขาว หนึ่งกิโลกรัมครึ่ง น้ำตาลปี๊บ สองกิโลกรัม ผสมน้ำเปล่าและคลุกเคล้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ การเตรียมไส้ก็จะมีถั่วเขียวซีก หนึ่งกิโลกรัม แช่ถั่วไว้ประมาณ หนึ่งชั่วโมง ต้มให้สุกแล้วเทน้ำทิ้งไว้นะคะ แล้วใช้มะพร้าวเพื่อนำมาคั้นเป็นน้ำกะทิประมาณ สองกิโลกรัม ตำพริกไทย สิบห้า เม็ด กระเทียมประมาณ หนึ่งร้อยกรัม แล้วก็เคี่ยวกะทินะคะ แล้วนำทุกอย่างมาผัดใส่รวมกันใส่เกลือเล็กน้อย ให้เข้ากันนะคะ
ชาติ
นำแป้งมาห่อกับไส้นะคะ
ทำ
เคล็ดลับของแม่ แม่บอกว่าถ้าจะให้อร่อยต้องทำแป้งบางๆ ใส่ไส้เยอะๆเลยค่ะ
ผู้เป็นทารก นอกจากตัวเองเกิดทุกข์แล้ว
นำใบตองที่สะอาดแล้วมาใส่น้ำมันพืชเล็กน้อย เพื่อเวลาที่ขนมสุก ขนมจะไม่ติดใบตองทำให้แกะได้ง่ายนั่นเองค่ะ เมื่อพร้อมแล้วก็ลงมือห่อขนมให้เป็นรูปสามเหลี่ยมกันได้เลยนะคะ ก็จะได้ขนมเทียนที่แม่ห่อไว้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ได้แล้ว แม่บอกว่าส่วนผสมทั้งหมดจะได้ประมาณ สองร้อย ชิ้นค่ะ เราก็จะใช้เตาถ่านนะคะในการนึ่งนะคะ ในการนึ่งแต่ละครั้งนะคะ แม่จะเปลี่ยนถ่าน สอง ครั้ง เพื่อให้ขนมสุกหรือประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเองค่ะ เราก็ใจจดใจจ่อกับการรอให้ขนมสุกกันนะคะ ดูบรรยากาศรอ รอกันจนหลับกันเลยทีเดียวค่ะ และแล้วเวลาที่เรารอก็มาถึงแล้ว ขนมเทียนไส้เค็มของมาแม่สุกแล้วค่ะ ใบตองสีเปลี่ยนไปน่ารับทานมากเลยทีเดียวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ได้ขนมเทียนไส้เค็มสูตรโบราณของมาแม่ หวานมันกลมกล่อมดีทีเดียวเลยค่ะ ขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ ลองทำกันดูได้นะคะ